ใครนะคะที่บ่นว่าค่า ad แพงนะวันนี้แนนจะมาบอกวิธีลดต้นทุนค่า ad ให้ได้กำไรเพิ่มเป็น สอง เท่าด้วย เอ ไอ Page Broadcast แบบฟรีๆไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลย ธุรกิจที่เขามั่นคงเนี่ยเขาไม่ได้หาแต่ลูกค้าใหม่ไปวันๆนะคะเพราะว่าต้นทุนการหาลูกค้าใหม่เนี่ยมันสูงมากเพราะฉะนั้นลูกค้าเก่าเนี่ยเราดูแลเขาให้ดีไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นเอ่ยข้อมูลความรู้เกี่ยวกับสินค้าของเราที่มีประโยชน์กับลูกค้าเอ่ยถ้าอยากลดต้นทุนและเพิ่มกำไรให้กับธุรกิจของตัวเองก็มาดูวิธี broadcast อันนี้กันเลยค่ะ
นี่เลยค่ะ หน้าเว็บ เอ ไอ Page ไม่ต้องโหลดแอป ไม่ต้องยุ่งยากอะไรทั้งนั้นค่ะ แค่เข้าเว็บของเขานะคะ แล้วก็ลิงก์กับบ้านฟ้าของเราเท่านั้นเอง
นอกจากจะง่ายสะดวกแล้วก็คือเขาไม่ต้องสนใจด้วยว่าจะ broadcast ตอนไหนเมื่อไหร่ ยิง ad ไปแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือยังไม่ต้องเลยค่ะ เขาสามารถ broadcast ได้นะคะ ฟีเจอร์ต่างๆนะคะ ก็จะมีการเก็บ personalize ด้วยนะ
เรา
สามารถ broadcast ตามแท็กของลูกค้าของเราได้เลยนะ
พอกดสมัครฟรีเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราเชื่อมกับบ้านฟ้านะคะ แล้วก็เพจต่างๆของเราเราก็เชื่อมได้เลยนะ แล้วก็ใส่ข้อมูลธุรกิจของเราได้เลยค่ะกรอกข้อมูลไป อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้ดูนะว่าลูกค้าเนี่ยต้องกดรับ message รับข้อความของเราก่อนนะ ลูกค้าเนี่ยถึงจะได้รับโปรโมชั่นหรือข่าวสารอะไรจากเราแบบนี้ต้องให้ลูกค้าอนุญาตก่อนเนาะ อ่า แบบนี้นี่คือตัวอย่างนะคะ นี่คือตัวอย่างให้ดูว่าจะเป็นข่าวสารติดตามสินค้าใหม่หรือเปล่า หรือติดตามโปรโมชั่น อ่ะ ส่วนมันก็จะเป็นโปรโมชั่นใช่ไหม พอลูกค้ากดรับอย่างเงี้ยแล้วเนี่ย อ่ะเนี่ยกดรับข้อความอย่างเงี้ยแล้วเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวลูกค้าเนี่ยก็จะได้รับ broadcast ของเรานะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบ dashboard ของ เอ ไอ Page นะคะ ก็เราดูนะคะว่า dashboard เขามีอะไรบ้าง ข้างล่างนะคะเขาจะมี topic เห็นไหม คือการ personalize นะคะ ก็คือลูกค้าเนี่ยเขาแท็กอะไรมา เขาสนใจอะไร โปรโมชั่น ข่าว หรือว่าอีเวนต์ หรืออะไรต่างๆ แบบนี้นะคะ
สามารถ
broadcast รูปได้อะไรได้นะคะ แล้วก็ใส่รูปไป อ่ะ สมมตินั้นยกตัวอย่างนะ เป็นรูปนี้ แล้วก็เขียนโปรโมชั่น อ่ะ วันคู่ วันอะไรอย่างนี้ หกจุดหก หรือโปรโมชั่นของแถมอะไรต่างๆ หรือข่าวอัปเดตเนี้ยเราใส่ได้หมดเลยนะคะทุกคนเนี่ย มันก็จะมีเลือกเป็นการส่งเสริมไหม เป็นข่าว เป็นอัปเดตอะไรต่างๆการให้ความรู้
หรือจะเป็น
อ่ะ อันนี้ก็ดีนะคะ
ทุกคนลองคิดดูว่าการที่ทำให้ลูกค้าเก่าของเรามาซื้อเราแบบเรื่อยๆเรื่อยๆไม่จากไปไหน เป็นการจงรักภักดีต่อแบรนด์เราอะคิดว่ามันดีแค่ไหน เราไม่ต้องแบบคอยหาลูกค้าใหม่เลย แล้วก็มีรายรับเข้ามาทุกคนเข้าใจไหม แล้วมันก็ประหยัดงบที่จะไปหาลูกค้าใหม่ เห็นไหมคะ หน้า dashboard เนี่ยก็จะมีแจ้ง personalize ให้เราเลย คือในลองใช้แล้วมันใช้ง่ายมาก มีเวลาไปหาสินค้ามาขายได้อีกเยอะเลย แล้วก็สะดวกมาก แถมตอนนี้ฟรีด้วย
แล้วถ้าคุณอยากจะลดต้นทุนอยากมีกำไรเพิ่มเป็น สอง เท่า ก็คลิกที่ลิงก์ใต้ล่างนี้ได้เลย